คุณยายเราบ่กินบ่
เราขออยู่ผู้เดียวก่อน
พี่อา เงียบ
เงียบๆเหมือนอกหักกับใครที่ขออยู่คนเดียว
ๆบ่มีจัง
นอนบ่อิ่ม
นอนบ่อิ่ม
อยู่หันก็ปึ้มละอยู่หันก็อีหยังก็ เชียร์ลีดเดอร์น่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวแลง ว่ามันสิแห้งปิดไปพอดีนะ
ไหวไผอะ
บ่เข้าไหม
อืม
มาได้อจ้ากินข้าว
อืม
กินข้าว
ว่ามันบ่ไหลโอ้ย
กับข้าวเยอะแยะ ลวกผักอันนี้น้องโอ้ใส่ฟิลเตอร์ให้น้องก็ได้น้องสิโกรธ
บ่ใส่ก็ได้เลยครับ
ยอมรับเจ้าของได้ยนมา
บ่เคยใส่ฟิลเตอร์จักเทื่อหรอกบ่ใส่
มันมั่นมากเลยอ่ะ
ใส่เด้ออันใดดีที่สุดใส่ให้
ไม่เรา ก็สดไปเลย
ว่า
สงสารคนนี้นะ
อ๋อ
โอ้ยก็หัวก็เกิดเนาะอันนี้ก็เกิดจนสิไปแล้ว
<laughs> เอามันก็ไม่รูปภาพสวยๆเนี่ย
อันไหนแรงๆอ่ะใส่ให้หมด
กินข้าวจ้า เดี๋ยวก็หาฟิลตรงฟิลเตอร์ก่อนคนสิแตกตื่น ได้ไหมแบบนี้หน้าเนียนได้ไหม ได้อยู่นะ
หน้าเนียนหน้าอ้ำมาได้หมด
หน้าอำพี อันนี้ไม่เป็นหน้าจริงนะจ้า
หน้าหลอกลวงบ่
นี่น้องแคมปัส คู่จิ้นคู่ใหม่
ว่าซาแม่กับลูก
น้อง
เป็นข่าวอีกโอ้ยโดนเอฟซีน้องแคมให้อีกแล้วไม่ใหญ่นะมันจะใส่ว่า
คู่จิ้นคู่ใหม่
โน่ตายแม่กับลูกค่ะ
พักภาสีเขียวเด้ใส่ฟิลตรงฟิลเตอร์ค่ะเป็นสีอย่างอื่น
จบเลยผัก
พักเป็นสีอื่น ของก็ฟื้นจ้ามีแรงแล้ว
ก็ฟื้น ยังมือคืนบ่นอน
สอดแจ้งก็บ่ได้ดอก
ตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วก็ส่วนสิรับได้บ่ลูกตีสาม
ตีสาม
พอตีสามแล้วเขาคว้าตีห้า
กำลังสี
โอเคบ่ นั่งไหว้พระ จักเพิ่นอันน่ะเว้าหยังน้ำจ้าจ้าอยู่บ่เนาะ
จำนอนเลย
เออบ่เห็นน้องแคม
ไม่ได้ใจอย่างเฮา
ไม่แต่น้องแคมมาทันไอ้ปลูกไอ้นี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
มันก็ตื่น
ใช่ตื่นเช้าอยู่
อืม
แต่ไปนอนบ่ายนะ
แม่จะจับภาพให้อยู่ ผู้เบา
ยังบุญผู้เบา
ผู้เบาซ้ำหน่อย
คู่จิ้นคู่ใหม่
กินกาแฟ
อัน
กินอีกแล้ว คุณแม่ลูกสาวจ้ะ
เอา
บวงเขา
กินแล้วโยนลงผันอันเลยบ่
กระดูกไง
แต่บางหงจ้า
มันเป็นผักกับเรากับของก็
มาแต่ใส่ลูก
หมดของพูด
แม่กิ้งไม่ให้บ่ขมนะ
มันเสียไอ้แม่เจ้า
อันนี้เผาบ่มันคือแห้ง
มันถึงมาหลายหมื่นเนาะ
มันหลาย
ความขมมันเลยหนีบ่เรื่องใด
นี่อยากจะต้น
หรือว่าพัน
มันต้องตกใจสีผักเด้อ ใส่ฟิลเตอร์ สีผักก็มันสีเขียว
เป็นแบบอื่นไปละ
แม่กิ้งมีใส่ฟิลมา
โมโหคือกันครับ
เออมันไปใส่เบิก ไม่พากันนอนนั่นน่ะ
อันนี้ไม่ต้องหัวปลา
ปลายังมีแต่หัว
เออปลายังไม่ต้องหัวเข้าใจ
โตมันพาเพิ่นกินแล้ว
เห็นไปคนมากินนั่นหัวก็ได้
หัวมันดาถูกแล้ว
ห่อด้วยใบข่านะคะนึ่ง ปลา
มันจังหอมอ่ะ
จังมาข้าว ขยายหัวมันใส่ใบเตย รถออกจากมือรถใหม่
รถออกไปวันที่7เนี่ย
ครบเดือนไปลูกยังเนาะครบแล้วครบแล้วเนี่ย7 เดือนไหน
11
เดือนนี้ปะ
วันนี้18เนาะก็11วัน
นี่ผู้เฒ่าหนารถหรือเปล่าลูก บ่ถามตุ๊กตาหนารถ
ไม่เลยจ้ะ
จะเด่นแม่
ตอบแทนตอบแทนเขาอยากให้กับนางน้ำ
เตรียมหลายคนแล้ว
ผู้เฒ่า มีแต่ผู้สูงอายุ
ไม่แบบกับกินหรือเปล่า
ว่าจะไปทำพรุ่งนี้เนี่ย
อย่าขึ้นหรอกค่ะไม่แบบเพียง
ทำไมเหรอ
ไม่มีประสบการณ์ขับรถ
ว่าเป็นหยังเดี๋ยวนี้ผู้ใดมีใบขับขี่เนี่ยเขาเหยียบจวดรถเดี๋ยวเขานั่ง
บ่มีไปใช้บ่ได้ซื้อ
แม่นเกรงใจนะ ดูดิ
ที่รถหลายปี
สวัสดีค่ะ หนึ่งตา ตำน้ำตำ
นี่อีพอเขาได้อหย่างมาอีกเนาะบัดนี้ เพิ่นไปซื้อของรางวัลเพิ่ม
แม่นแม่นค่ะ
สู้รถไปอัพบ้าง
ไปซื้อ
ตอนแรกก็บอกว่ามอไซค์ภาวนาภาวนานะจ๊ะถูกบ่นไว้เดี๋ยวมอไซค์มือนี้เขาไปออกรถปิกอัพมาพลาด ไม่ได้ปิกอัพต้องหอมพลาด
ส่วนเจ้าไปอยู่
เสียดายเด้ที่ได้บ่นไว้
เจ้าจำยังกับพลาดมิฉะนั้นอยู่ซื้อ
ไม่ได้เดี๋ยวมอไซค์ก็ไปหาทำมาแล้ว
ไปซื้อ
ผู้บ่นไว้ก่อนน่ะนะได้มอไซค์นะบัดนี้มือนี้เขาปิกอัพมานะ
ให้คุณยาย คุณอาเพิ่นให้สองรางวัล
จ้ะ
เอาแล้วแต่น้องเสียจัดมา
จ้ะ
สองแล้วมันเฮาก็เจ้าบ่
เอาได้น้ำกันแล้วก็กลับปทุมเลย
อืม
บู๊ยมอไซค์ไอโฟนทองคำอันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้ยอยากได้อีกแล้วบาทหนึ่ง
เดี๋ยวได้หมอหุงข้าว
คักคักคัก
ผมก่อนที่แคมป์เนี่ย หมอต้มซุกี้ เครียดรวดละ
หมอสุกี้มีแล้วแหมเอาแนวอื่นได้ปะ แม่แพ้วถามว่าเจ๊เจ้าอยากได้หยังรางวัลเพิ่น โอ้กระเด็นอยากได้มารางวัลรางวัลใหญ่พุ่นละเนาะสนุกไม่จิจับได้ผ้าห่มโตโต้
ไปสิอยากได้หน่อยเนาะ
นี่มาพ่นโตโต้เราต้องส่งแล้ว
เป็นรางวัลที่ทำเป็นสินค้าที่ทำอหย่างก็ ทำรางวัลได้เหมาะที่สุดคือผ้าห่มตัวตู้
เหมาะแก่การ
ทุกรายการเลย
กับหม้อหุงข้าว
รางวัล
อืม
เครื่องใช้ไฟฟ้ากระติกน้ำร้อน
ก็พัดลม
การน้ำพัดลมเต้า
อันล้มยังไงก็หมอต้มสุกี้เลยเนี่ย
แม่นบ่ เอาก็กินสุกี้เด้อลูก
เห็นว่ากันแอร์ก็ได้เด้อ
หม้อชาบู
ไมโครเวฟก็มีโอ้ยเวฟอยู่บ้านก็มีแล้วแต่ของบ่ได้ใส่เสียเก็บไว้ในกล่อง
แม่นไหม
เบียร์ตีดังไฟอยู่
แม่นมันหมดอายุแล้วบ่
มีซะนั่น เสียสละ เสียสละบ่เอาหยังมันบ่
เรื่องของเนี่ยเอาไมโครเวฟนี้แต่ว่าดังไฟเนี่ย
มีแต่เลี้ยวได้เบิดล่ะ เออหุงข้าวแล้วก็ใครเนี่ย
ตอนนี้
โอ้หม้อไฟฟ้า พัดลมฮาตาลิ
โอ้มีความหวังนะครับตอนนี้
ไมโครเวฟอิเล็กโทรลัก
โอ้มียี่ห้ออยู่สั่ง
ดูอยู่ไหนอะรุ่นนี้
มันได้ยินเขาอะ
กับของอีแหล
ในกลุ่มบอก
เพจเด้อ
ไอโฟนเครื่องเนี่ย ขอรุ่นสักสองเครื่องได้เป้า โอ้ไมโครเวฟหลายเครื่องอยู่ดิ
ไอโฟนเนี่ยไอโฟน 15
มันจะได้วะ
ซื้อมากก็สิมาหลังเตาถ่านคือเก่า
เล่นไปแล้ว
ไม่เลยมาแล้ว
เล็กมาแล้ว
เดี๋ยวสิรอไป
ไอโฟน15 ป่ะ
ได้มอไซค์ไปขายซื้อไอโฟนบ่
แมนแมน วีเลิศ
เดี๋ยวมาใส่ไปซื้อไอโฟนเด้อ
ขี่ไอโฟนบัดเนี่ย ยางโทรศัพท์ <laughs> ย้อมยางโทรศัพท์ดิลูก
มอไซค์ไอโฟนทองคำ
เอามอไซค์ไปเปลี่ยนเป็นไอโฟนนะคือยางไก่บัดนั้นกูกับยางแต่ว่ากูใส่ไอโฟน <laughs> โอ้ยเนาะ
ได้ ได้ไอโฟน
ไอโฟนเท่าไหร่มือคือไม่
13
13ก็
เท่าไหร่กี่หมื่น 50,000
4กว่า
ถ้าโปรแม็กก็40,000กว่าแล้วแม่เกือบ 50,000
แล้ว มอเตอร์ไซค์ราคาเท่าไหร่
49,000สำคัญเลย
ซ้ำกันเอาอิหยังก็ได้สันตอนนี้
กันยางกันยังมายางโทรศัพท์
ถ้าเพิ่นซื้อ 13โปรแม็กนะ
ก็รุ่นของอาไงนั่นล่ะมันบ่ได้แตกต่างกันเลยกับ11
ถ้าเพิ่ น
12นั่นน่ะเบิ่งเงินคุณอาใส่อยู่นั่นน่ะ
อู้ได้สองรางวัลนะแม่ทั้งไอโฟนทั้งมอไซค์
มันต่างกันหม่องใด ต่างกันเงินเป็นหมื่นแค่นั้นเองมึงดู มืดหลาย
ผู้ใด ผู้ใดเกิดมาโชคดีขนาดนั้น
ค้นหาฟิลเตอร์คือเก่า
อืม
ฟิลเตอร์คือกัน
ไม่ว่าจะกี่แสนกี่หมื่น ต้องการฟิลเตอร์คือเก่า มันแปลกว่าเอา3,900ก็มีคือกัน
ผู้กินเบาเก่งของมึงเจ้าอย่าเห็นบ่
บ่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  ให้เขาได้ถามหานะ ตากล้องคุณยาย
นักร้องมาใหม่
นั่น ตอนนั้นกับอันว่าอันแดนเซอร์มาใหม่บัดนี้ว่านักร้องมาใหม่เฮ็ดได้หลายแล้ว
ซ่านดังเรคคอร์ด
ว้ายไมโครเวฟสี่เครื่อง
จัน โอ้ไมโครเวฟ
พัดลมสามบ่
บัดนี้ได้ก็มาเสียบไฟอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ
อืม
อุ้ย
ไม่คุย เงียบเหรอ
อะไร
เรียบเรา
อุ่นเหล่ากินเตะลูก
โลลาเรียบเรา
บ่ค่อยมักปานใดไม่ค่อยเงียบปานใด
ทราบ
ว่าพี่ไผมักหรอกค่อยว่าเบิ่งทรงนี้นี่
อุ้ย
คันหูว่ามี iPhone กับรถนั่น
บ่เป็นตาได้เนาะ
ต้องได้ได้แม่
ต้องได้เห็นบ่
นี่ล่ะอีนี่เฮานี่ล่ะนั่งอยู่นี่แล้วรางวัลใหญ่มีแต่อยู่นี่ล่ะ
แม่นแม่น
เอามันไง
รางวัลใหญ่อยู่นี่เบิด เสียใจนะครับผู้อื่นเสียใจ
เสียใจเด้อผู้ใดบุญมาใส่ไว้ มื้อนี้ออกไปอัพเด้อมื้อนี้
ไปสิได้หยัง
ไปแก้บนดิ
ไปสิได้หยังก็สร้างรางวัลใหญ่ก็ตาม
อยากได้
เลื่อนไปมีแต่ไอ้เตยไล่เรื่องนี้เด้อ ไล่สู้มือ
แม่นบ่
ไปกับกดไปฟังสู้มือตัวละ
แสดงว่าติดตามกัน
ขอเพลงลูกเดียว
ไม่ บ่มีหยังเฮ็ดในห้องเลยไล่เลย หากระโปรงแล้วช่วงนี้
อีหลีนี่ล่ะ ไล่กูมือก็ยังแบบขาดความอบอุ่นไหมหาหมู่เว้าไหม
ออกบ่ได้ ออกจากบ้านบ่ได้
บัตรเข้าได้ได้ละบัด
บางเขาด่าก็ว่าจะมาให้ข่อยท้อ ข่อยเป็นคนบ่มักไล่ปานใดมื้อหนึงกับยังเหลือเทื่อหนึงสองเทื่อนั่นล่ะ
อ๋อเขาจะไปกินข้าวกันนี่
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ย
อยู่
อืม
ใจ
นึ่งปลาตำส้มตำ อยากเห็นย่าถ่ายรูปคู่กันกับตาก้าน เอ้ามุเจ้าไปเห็นติปากแดงๆมานี่แหม่
มีความเขินเด้อความเขินดอง
ชอบความ
มีความเขินดองคุณเนี่ย
ชอบความ
ภาคหลาย
แดงปากแดงจื้อกูจื้อคืออยู่อัน แม่นมันก็ดึงขึ้นลงลงบ่กับมีไผทวงข่อยจ้าคน
ปานกินลาบเลือด
เขาไปกินลาบเลือดมาโอ้ยสนุก
เอาเขาก็มารยาทเนาะใครเขาจะกล้าท่วงหยัง
มารยาทหรือประสงค์ร้ายจ้าให้เราขายหน้า มันมีวงเล็บไว้อยู่ด้วยความหวังดีมารยาทจะทวงในเอื้อนไปก็เอื้อนไปพูดไกลๆหมู่ก็ได้มาหนีมาหนีไม่รู้ลาสิเว้านำ
ไม่นะ มันเป็นมารยาท บ่แม่น หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นดีไซน์มันเป็นสไตล์การแต่งหน้า
ถ่ายรูปแม่โอ้
ก็เลยบ่อยากก้าวก่ายกันนะแบบว่าเออก็สวยดีนะเก๋ดี
เหรอ
ขอบคุณค่ะ
เอาก็เสียงเปลี่ยน
กินข้าวน้ำกันค่ะ
เอาก็เสียงเปลี่ยน
เอาละเอาละเอาละ
ใครร้อง แซ่บแซ่บมั่ง มึงอ่ะ มึงเล่นน่ะ บ่ไม่แห้งกิน
สลบ สร้างลม
สร้างลม
ขวดเดียวลมเลยมั้ง
ขวดเดียวเอาอยู่เลย
อย่าเก่ง
บ่ได้ลมบ่ได้สร้างลมดอก บ่มีแห้งนะ ไม่มีแรงสู้ต่อ
คืนดีดยองดอง
แซ่บแซ่บจ้ามา
กินข้าวเอาแห้งมื้อนี้จ้ะคืนนี้บ่
กระทายแล้วเด้เดี๋ยวสิลงวิดีโอเด้อ ตำหุ่ง ปลา ใส่ผักหลายๆ กินข้าวตำหุ่งใส่หมกกอกพร้อมเด้อ
เห็นเพิ่นวางอีหยังอยู่นั่นเขาใส่บนเลยแหม เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละ
ก็อร่อยอยู่
อร่อยไหม
อืม
เสียแค่ว่าเขาไม่รู้ว่าปลาร้าไอ้นี่เฉยๆมันก็เลยเป็นกลิ่นนะ ก็ได้อยู่ใช่ไหม แล้วก็ต่ำด้วย
มาเด้อกินข้าว กับข้าวเยอะแยะเหมือนโต๊ะ หนาวหนาวไหม ยังเป็นฮ้อนฮ้อน
ก็บ่ฮ้อนปานนั้นดอก
มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดบ่ฮ้อนมื้อวานเนี่ย
แม่น
ร้อนจริงๆ
อิ่มแล้วเด้อตัวเลย
ที่เขาบ่ผมแบบ เบิ่งเขาติดแล้วนี่ก็นี่เขานี่
โอ้ยสองคนแม่ลูกป้าเบิ่งลูกเบิ่ง เขากินข้าวสองคนแม่ลูกแต่อยากอายเมิดตีบ เกือบเบิดบ่หิว
กินก็
ไม่หิวเลย
แซ่บแซ่บมาก
บ่ค่อยจะหิวแล้ว
มีกะทิไม่ได้กินข้าวเจ้า
เดี๋ยวจังสิ
ตำบักหุ่งแล้วก็นึ่งปลาแล้วก็โอ้ยหลายแนว แจ่วบองอีกโอ้แจ่วบองจะถิ่มเด้อนี่ นัวมาก
เอาแล้วไม่เอาละที่เบิร์ดกล้องกัน
โอ้ย
ค่อยเบิร์ดอีเดียว
อีหยัง
โอ้ย
อะไร
พอแล้วมันเหมือนกองแล้วอะ
นอนยามไหนนอนมื้อนี้เขาคือนอนเบิด
อืม
กินรับยามแดง
เอาเบิร์ดกล้องแล้วกล้องใหญ่ๆน่ะ
เป็นนกเข้าแล้ว
เอาแม่
นอนกลางวัน
นอนแบบนี้
ยังขึ้นมายอมนอนเด้อ
มันขึ้นหมดแล้วมานอน
ไม่มี
ตัวนี้ขึ้นหนาว
น้ำเย็น
ว่ามันขึ้นนี่ก็หนาว
อยู่นี่นะเย็นตลอดเลยอยู่บ้านบ่หนาวเด้แต่ไม่
แม่ง
บ่
มาเมืองนี่เย็น
เขาติดธงนาหรือเปล่า
บ้านหนูก็บ่ได้อยู่ในเด้อค่ะอยู่นอกคือกัน แต่มันก็เย็น
บ่อันนี้เป็นทั้งหมู่บ้านเนี่ยบ่แม่นเฉพาะเป็นไม่บ่เป็นเฉพาะเฮือนหลังนี้เป็นทั้งหมู่บ้านเนี่ย
ไม่ดีนะที่แบบเตรียมด้วยอะไรนี้มา คิ้วเขาคอเลยเนี่ย
ปันอยู่เขาคอ
เขาข้อวันแรกเนาะ
อืม
มือสองบ่ปันใด
ซื้อ10หลังโฮมสเตย์
เขาจองหลังหนึ่ง41
เจ้าก็บ่จองไปให้หมู่รถ
จองแล้วไงหมูมีคนเดียวครบรายไป
อ๋อมีเพื่อนกับเขาเหรอ
เขาก็ลงมาครบ โอ้ยยิงมากเลยพี่น้อง
เกี้ยงเขาหลอม
จะเสียบบ่เสียบเดี๋ยวเกี่ยงตับก็บ่กินน้ำเปลือกบักน้ำกับอันหน่วยบักเกาะ
เกรงใจกล้อง กันได้ดีดอก
เอาเข้ามาเสียบเลย
คู่จีนเอาคู่จีนคุณไปใส่แล้วแล้วคู่จีนไปใส่ไล่เปล่าเนี่ย
สิก็เป็นอะไร
หนีจากกันอ่ะ
ลูกสองแม่ลูกสอง เต้ยนอนแถวนี้สิลูก
แม่
จ้านอนแถวนี้แหละ
ติดครัวปานเนี่ย
นี่นอนแถวนี้เลยจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ห้องน่ะติดครัวก็เป็นตะอ้วนกับพี่เนี่ย
นั่ง
แต่บ่มีหมู่ก็บ่กินดอกแม่
โอ้ย
แม่เขาเจอลูกอยู่ดิเพราะว่าลูกก็เลยอ้วน
แต่ ไปอยู่ไสให้ถามก็บักห้องน่ะไก่หมองคั่วบ่
แต่ไก่ก็ยังข้านลูกบ่กินอยู่เทื่อนั้น
อันนี้แห้งไก่แห้งยางมากตีหนึ่งตีสองก็ยางมากนี่เด้อ
เสียงเต้ยแม่ยางมายังมื้อเช้านอนในของอันไทยมื้อนี้ว่าท่านนี่ตื่นไงนะยามมื้อเช้าเพิ่นสิยางมากินข้าว
มันติดนิสัยเหรอไหม
เออ
คืออ่านลูกเขาห้องน้ำสิก็สิบ่หลับ เป็นคือโรคประสาทนี่แหละก็ประสาท
สรุปแล้วเป็นประสาทใช่ไหม
เป็นประสาท
แล้วเดี๋ยวจะพาไปหาหมอนี่แหละกลับปทุม
หาหมออย่างสิไปปัวหรือสิไปฝากขัง เอาไว้แน่
อ้าวก็เป็น มีใบสีธัญญาไหม
บ่
เอาไปจักเดือนบ้างสิ
ปลอด บ่ปลอดภัยกับสังคมจะเอาค่อยไปอยู่หรือไปขังหรือไปรักษา
ไปรักษาบำบัดจิตใจแบบธรรมชาตินะจ๊ะให้อยู่คนเดียวเงียบๆ
โอ้ยทุกมือก็ซ้ำอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ
กับโทรศัพท์
กับโทรศัพท์กัน อยู่กับโทรศัพท์จริงๆปั้นลมแห้งๆแรงจริงๆขอเก็บนะครับช่วยหน่อยค่ะ ขอแม่อัน สร้างทำ
ก็ปวดหูก็ปวด
ผู้ใดเนาะเสือแขนยาวไป มือไปจันทบุรีไหมนี่เหลือเสือตัวเดียว
ใครสิเอาไปได้อยู่
แล้วที่ถามอันนี้ตัวที่แดง อาบน้ำแล้วจ้าตั้งบริวีหัวด้วยจ้า บอกก่อนเดี๋ยวนะ อาหารเยอะแยะ
ป้าน้องมีไปเล่นทั้งคุณ
เขาคิดว่าเขาอยู่เขาคอตอนนี้
วางเสร็จ
เราคิดว่าเรามาท่องเที่ยวว่าซ่าน
เขาพอเลื่อนหาเห็ด ยังฟิลเตอร์อยู่ไหม
ก็ยังใช้อยู่นะเพราะไม่รอดค่ะ โอ้เจ้าซ่อม
อืม
เขาก็เป็นก็ปวดตดเถอะอุ้ยขอโทษลืมข้าว
นะนะนะ
นี่เลยจ้ะเบิ้ง
นี่ชอบใส่ปะ
แม่ต้อย เอิ้นแน่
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 บ่ไหวเด้ไกลก็เอิ้นผ่านย้ำใดก็เอิ้นนี่บ่ไหวเด้นี่
เอิ้น เอิ้นเอิ้นแล้วแน่ ขอขึ้นได้จ้าโอ้ยอย่ารถใส่หัว
ก็เอิ้นนี่บ่ไหวเด้นี่
โอ้ย ไม่ไงบ่ไหวแล้ว เอ้าพากัน เริ่มสิซ้อมแล้วป่ะ ได้มา ไม่ไป
เอาแล้วกันเลย แล้วให้ เดี๋ยวเอาให้
แม็ก ลมแห้งแห้งป่านอยู่เขาคอ กินข้าวเสร็จอิ่มแล้ว ค่อยกินแบบว่า กินบ่แซ่บก็ไปกินได้ค่อยสิบอกให้ กินแต่เป็นแต่ไปจอยไงดอก พาไปเบิ่งทางบน เสียนครับ ในออฟฟิศเขาเจ้าก็ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์กัน อิ่มมาก ลมแรงมากเบิ่งต้นไม้มันแกง ลมแห้ง ลมแห้งจ้าที่นี่คือเขาค้อ ป้าดพระจันทร์หรืออีเกิ้งสวยมากวันนี้เต็มดวงด้วย นี่บรรยากาศนะนี่บรรยากาศอยู่เรื่องนกท่าไม่เรื่องท่า หินเหล็กไฟนี่ล่มบ่ล่มเบิ่งเอาเด้อ คุณน่ะ ยังไม่ถึงเวลาค่ะจะกลับอยู่ ยังรักษาตัวเองอยู่ป่วยยังบินไม่ได้จ้ะ ข้าวแก้ม จองตัวไว้แล้วล่ะ อันใดซ้อมตีจากตะคนไปรู้ท่าเต้นตีพักกันซ้อมกันมาซ่านสวัสดีค่ะเอ้า ตัดผมบ่ เอ้าอยากไปตัดจังสี่เด้
ท้องแต่สีเมื่อ
ตัดผ
อันนี้เชียร์ลีดเดอร์ สีหยังนี่ แล้วใส่เสื้อหยังสีนี่มานี่
เอ้ามันไม่เสียใส่ค่ะ
สีชมพู
อากาใส่กะใส่ของนาริตาเนาะค่ะ
เราไม่รู้จักกัน
กลับบ้านก่อนนะคะ
ใช่ไอ้หลาบ้านหน้า เชียร์ลีดเดอร์ สีฟ้า ไม่เป็นเงินบ่ โอเคจ้ะเราคือคู่แข่งกัน เชียร์ลีดเดอร์ทีมสีฟ้า เอามือเช้าได้น้ำซ่าขวดโอ้แมนตอนบ่ายได้น้ำซ่าขวดหนึ่งไปเลยแอนแลนเลย โอ้ยนอนโกนจนเฮ็ดบ้านในเมืองเขาอันนอนบัลับพอแล้วทางนั้นทางเขาสอบมันมา เขาสอบเชียร์ลีดเดอร์ทางนี้ก็นอนอัน นั่นก็เอ้วเอ้วทาง
ไปเขากระตือนที่สันวะ
แมน เมื่อยแห้ง
โอ้ย
อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ
พอดีเพิ่งสีฟ้าเพิ่งซ้อมบีเสร็จครับ
เป็นยังไงซ้อมรอบเดียวจบเก่งแล้ว
ยังเพิ่งจบเพลงเดียวครับ
เอากี่เพลง
5 เพลงครับ
5 เพลงโอ้ยคงจะเลิศเนาะได้ยินเสียงอยู่
5 เพลงแล้วก็ โอ้ยยังดีกว่า
อ่ะไม่บอก เตะ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง น้องเต้ สวัสดีครับสวัสดีครับ เต้เต้ห้องเต้ ตั้งไปถึงอีหยังเนาะมันนี่คือบาทนั่นนะ เต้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 ตรงนี้ก่อนเต้เต้โนโนโนดูตรงนี้ก่อน นี่นี่กระโต กระโต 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 รู้แล้วรู้แล้วเออรู้แล้วรู้แล้วนั่งก่อนนั่งก่อนเปียกเปียก เปียกปนิพสิอยากให้เห็นเนี่ย โอเคได้จ้ะลงแล้วค่ะ จะลงแล้วค่ะ ลมแห้งแห้งอยู่นี่บ่ได้เว้าเล่นเด้ ลมแรงมาก เขาเตรียมเวทีใส่ฟงใส่ไฟ นะบายเตะเตะบายบายเอาบายบายก่อนเปียก อ้องยอกอีกแล้ว สวยปะ แต่พอใส่อันฟิลเตอร์หน้าก็สิน่ากลัวนะก็เลยจำใจต้องใส่ โอเคได้จ้าเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ เอามาเจ้ากินข้าวแล้วบ่ หนึ่งปลาแซ่บๆ หายัง เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะเที่ยงคืน เจอกันค่ะบ๊ายบาย